สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะพายไก่ค่ะ
ปิงปองค่ะ
กับรายการคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์
คบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์ มีการเยอะตัวเล็กน้อย
เป็นรายการเพื่อสิทธิตุษยชนแล้วนี่วันนี้แต่งตัวสดใสมาก
นี่ซาฮาวายไงสดใสนะเธอนะ
มาในธีมของ
สงกรานต์ไงล่ะจ๊ะสาวๆหนุ่มๆทุกคน
ดีๆนะ
เอ
แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องสงกรานต์กันเนี่ย
อ
จะพูดถึงเรื่อง feedback ของ EP ที่แล้ว
ที่ทำกันเล่นๆงงๆอะนะ
ไม่น่าเชื่อว่า feedback ดีมาก
เออ ฉันชอบนะเพราะว่าคนแชร์คนอะไรเนี่ยมันเกินความคาดหมายฉันคิดว่าดูสัก20คนนี่ฉันตบมือแล้วเออ
ผู้ชายก็ดูชะนีก็ดู ทอมยังดูเลยแล้วยิ่งตุ๊ดนี่ไม่ต้องสืบเขาก็
เออเออเออ
happy แฟนคลับเธอก็มีนะ
เออเป็นไง
ก็ดีอยู่ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าคอมเมนต์นี้นะคะมาในแฟนเพจคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์นะ
เออลองอ่านสิ
ใครยังไม่กดไลค์กดซะนะจ๊ะ
ใช่
เรามีเพจแล้วนะ หลังจากที่เราลงคลิปไปเนี่ยนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์มาดังนี้เลยนะคะ เป็นทอมเนี่ยคนนี้เป็นทอม
เออเออ
ดีมากค่ะ อยากดู EP 2เร็วๆมาแลู
อ่ะเดี๋ยวให้ด เดี๋ยว้ให้ดู
ว ที่ดูไม่ได้อ่ะ
อันนี้เกี่ยวกับสัญญาณเน็ตที่บ้านนะคะ
ชอบพี่พายไก่กับพี่ปิงปองมากๆ ตั้งแต่สารแนวันพุธตุ๊ดโผล่แล้วค่ะ
วันพุธตุ๊ดโผล่ท่าเป็นไง
วันพุธตุ๊ดโผล่ไม่หลุด
วันพุธตุ๊ดโผล่ เอ อ
สนุกมากค่ะ ดูเพลินจบเร็วมาก EP 2 มาเร็วๆนะคะ
เออนี่ไงนางเพลินไงซึ่งเทปนี้นะคะเราก็จะมีความยาวของคลิปนะคะ5วินาทีนะคะจบแล้วค่ะ
เฮ้ยยังไม่ใช่ปังปังปังที่สุดใน
เออ
3 โลกห้อยหัวสัมภาษณ์คะแนนท่ายากเอาไปเลย
เออ
10 10 10 ฮาเจปิงเด้าขาผู้ชาย
เอออีดอก
feedback ของ YouTube ก็มี
ใน YouTube อ่ะฉันยังไม่ได้อ่านฉันยังไม่ได้อ่านเลย
เรามี channel ใครยังไม่ได้ subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้
ในช่อง
ช่องของตุ๊ด Channel
อ่า
หรือ search คำว่าคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนด์ก็จะเจอเลยนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์มาดังนี้ฉันชอบอันนี้มากอยู่ ดินดีคือดินร่วน กระเทยอ้วน คือกระเทยดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีดอกไม่รสมาก คนขายลูกชิ้นคือดี หวังว่า
เดี๋ยวบ้างนะหลายคอมเมนต์เริ่มต้นด้วยอีดอกอีดอกคือชื่อเล่นเราเหรอคะคุณคะโอเคครับ
ใช่ นางมีความเปรี้ยวเหมือนเยี่ยวเด็ก 14
เออมีความคล้องจองไปอีก
ไหนเลียหน่อยสิรายการเลิศเลออำเภอปากช่องมากค่ะ
ใช่
ขอให้มีรายการนี้ต่อไปนะคะ ดันดันดัน
เลิศเลออำเภอปากเกร็ดไม่ได้
ต้อง
เลิศเลออำเภอสีคิ้วไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเลิศเลออำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่องโอ้ยกูยอมใครวะเนี่ย
แล้วก็ title ดี title รายการเราเลิศไง
ที่นางยุบนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเออ
ยุบ นั่นแหละก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคำคอมเมนต์เลย
ใช
เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย
่
ถ้าเกิดว่าเรามีเงินมีสปอนเซอร์เมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะแบบมีของรางวัลมอบให้สำหรับคำคอมเมนต์น่ารักน่ารัก
โอ้สปอนเซอร์ก็เรียนเชิญนะคะรออยู่นะคะค่ะ
ทำหน้ามาวอนด้วย
เขาจะเชื่อสงกรานต์เนี่ยเธอคิดถึงอะไร
แล้วเธอก็เดินจากไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนั้นสงกรานต์เดอะไวท์ฉันถามถึงว่าเธอรู้สึกอย่างไรปวดต้นคอเหรอคะคุณ เหรอคะ
โอเค
ลองดู
อ๋อสงกรานต์ก็ต้องถึง การสาดน้ำปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อ่า สีสันหลักๆของการไปเล่นน้ำสงกรานต์คือกระเทยกับตุ๊ด
จริง
ใช่เพราะว่าเราอยู่ทุกหัวระแหงทีเนี้ยเราก็เลยจะมาบอกในคลิปนี้แหละเป็นเกี่ยวกับ how to เกี่ยวกับความเตรียมความพร้อมก่อนจะถึงวันสงกรานต์นี้
สงกรานต์นี้เราควรจะแต่งยังไงถึงจะแบบดึงดูดใจผู้ชายทั้งชะนีทั้งตุ๊ดทั้งกระเทย
ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่มีสีสันหน่อยเป็นเสื้อฮาวายก็ได้แต่เราลองวันนี้เราลองสดใสเลยมะลองเป็นมัดย้อมดูมะ
เออ อืม เออ แต่งแบบเอวลอยก็ได้ใช่ไหม
เอลอยก็ได้หรือจะแล้วแต่คนชอบมันจะเป็นสายเดี่ยวก็ได้จะเป็นเสื้อกล้ามหรืออะไรก็ได้ที่มันมีความแบบสบายใจ
เออแต่ปีนี้เขารณรงค์ให้ใส่ชุดไทยนะเป็นชุดไทยมัดย้อมไหม
ลองเป็นสบายมัดย้อมไหม
เออ
นี่
เราจะมัดย้อมไหมล่ะ
อ่ะได้เลยเธอไปเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนแบ
ไปแบบไหนดีอะ
บจักวงไหม
ทำไงวะ
เดี๋ยวฉันทำฉันไปก่อนนะ
เอาเธอลองไปก่อนดู
แป๊บนึงนะ
ไปได้กันเลย เดี๋ยวลองไปบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ้าวไหนไม่ไปไหนบอกไปไงไอ้สัสทำไงคะขออีกที โอ้ยสาวเอาตัว
เงือบมาแล้วคนแรกสวยงามปิงปองมา
มา
ว้าว
โอ้ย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 คุณขา
สนุกอ่ะ
ทะลุมิติ
นมแลบ
โอ้ยปิดสิวะ
ไอ้ข้างนี้
ข้างนี้ปิด
อ๋อแล้วข้างนั้น
โอ้ ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละกูเปิดอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แล้วคือแบบว่าหวังว่าคงจะได้เห็นเนาะหนุ่มๆสาวๆหรือว่าเก้งกวางแบบใส่มัดย้อมกันเราก็จะใส่เล่นสงกรานต์นี่แหละ
ก็คือใครใส่มัดย้อมปุ๊บเราจะเดินเข้าไปทักเลยรู้สึกว่าดูรายการเราใช่ไหม
ใช่ไหม
กูมีของกู
ไม่เกี่ยวกับมึง
ฉันว่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่อยากจะเตือนนะคะทั้งหลายทั้งแหล่เลยว่าการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยไม่ควรซื้อเสื้อใหม่ไปเล่น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เคยมีประสบการณ์มาเจอคนใส่เสื้อสีแดง
แล้วทำไม
เล่นน้ำ ตกใจนึกว่าโดนแทง
กลับมาก่ นไม่ใช่เลือดเสื้อกูไม่ดีเสื้อกูสีตก ของเธออะเสื้อสีตกใช่ไหมแต่ประสบการณ์ฉันโดยตรงคือทำไมเสื้อนางโหดเพราะว่าสงกรานต์แล้วเพื่อนเรียกต้องไปแล้วไงเราก็เลยไม่รู้จะหาเตรียมอะไรใช่ไหมล่ะเราก็เลยไปเอาเสื้อมาใส่ซื้อเสื้อใหม่เลย
อืม เออ อืม ซื้อใหม่เลย
ก็ซื้อ XL ธรรมดาใช่ไหม
แล้วหดแล้วเหลือ
ผมไปที่ M ค่ะ
พวกเราลุย ว้ายเสื้อหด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  ว้ายเสื้อหดว้ายเสื้อหด ว้าย ว้ายเสื้อ เสื้อผ้าไปแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคือเรื่องของหนังหน้า
ใช่
เธอไม่แต่งหญิงเธอไม่รู้อะไรหรอกเธอไม่เข้าใจทั้งผู้หญิงทั้งกระเทยแต่งหญิงอะเขาต้องแต่งหน้ากันทั้งนั้นแล้วช่วงนี้เนี่ยนะจะบอกว่าเครื่องสำอางกันน้ำเนี่ยขายดีมากฉันไปหาข้อมูลจากบล็อกเกอร์หลายๆที่แล้วฉันเอามารวมกันแบบคือจะสาธิตแบบง่ายๆแล้วก็แบบประหยัดด้วยเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อของแพง
เออ โอ้ จ้า อ่า
แต่
ดูจากกระจกคนทางบ้านก็รู้แล้วค่ะ
กระจก
เออว่า20 บาททุกอย่างหน้าปากซอยนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก่อนแต่งหน้า
ทำไมจ๊ะ
ก็คือครีมกันแดดไม่ต้องใช้ครีมโลชั่นอะไรทาเพราะว่ามันจะมันพอมันปุ๊บพอเวลาเรา
อ่า
แต่งหน้าไปใช่ป่ะพอโดนน้ำมันก็จะหลุดง่ายว่าอันนี้เป็น SPF 30 เพราะว่าแดดของไทยก็แรงเนาะเวลาเล่นตอนกลางวันก็หนาแต่ทีนี้เนี่ยถ้าอยากจะชนะเลิศ
ใช่จ้ะ ดำ ต้องยังไง
นี่ไงบวกอีก50เป็น80
โอ้โหฉันเน้นปากเลยเพราะว่าฉันกลัวปากดำ
อันตราย หัวใจหลักอยู่ที่แป้งเว้ยนี่ไงแป้ง
ผลิตภัณฑ์นี้ดีนะเธอบอกฉันเมื่อกี้นี้
ตุ๊ดเก้งกวางนำเสนอเลย
อันนี้เลยเนาะ
แป้งบูเต้ราคา50 บาทมีขายตามตลาดนัดทั่วไป
บูเต้คือเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแป้งที่กันน้ำได้ดีมากแกยิ่งโดนน้ำอ่ะหน้ายิ่งฉ่ำคือจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้ที่เลิศสุดมาอันดับหนึ่งคือแป้งดินน้ำมัน
เออ แป้งดินน้ำมันไปอีก
ใช่
คือนางฉาบรูขุมขนไปเลยใช่ไหม
โอ้โห มิดเนียนมากแกฉันไปลองมามันราคาประมาณ400กว่าบาทตามตลาดนัดมีขายแต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันแค่4
อ่าอ่า
วัน 5 วันที่เล่นน่ะมันไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าใครมีเงินก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเงินบูเต้50 บาทพอคิ้วสำคัญมากนึกออกไหม
จ้ะ
ชะนีอ่ะ
ฉันนี่คือว่าห่วงคิ้วของตัวเองไง
ชะนีเนี่ยคือต้องคิ้วแบบว่าบางคนไม่มีคิ้วแต่เราอะโชคดีที่เรามีคิ้วอยู่แล้วตอนนี้ค่ะเขามีแบบว่าเครื่องสำอางที่เป็นสำหรับคิ้วโดยเฉพาะเลยกันน้ำ waterproof เลย
เออเป็นไง
เป็นมัสคาร่าสีน้ำตาลจะดีกว่าเพราะว่ามันจะดูธรรมชาติถ้าเป็นสีดำมันจะดุ
อ่า อ่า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 
งอกมามันจะน่ากลัวไปแล้วก็สีน้ำตาลปัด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 ไปปุ๊บมันก็จะกันน้ำได้ละตามันก็ต้องมีแบบสีสันมาก
เพื่อให้เกิดความประทับใจในการที่เขามาปะแป้งนางอย่างเงี้ยเหรอเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ส่วนแก้มเนี่ยแนะนำเป็นเนื้อเจลหรือไม่ก็เนื้อครีมแบบถ้าเป็นเนื้อครีมเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ได้นานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบโปะง่ายนึกออกไหม
แล้วเวลาแบบว่าสมมติโดนสาดน้ำมานึกออกไหมพอแก้มหลุดอ่ะพอแก้มหลุดปุ๊บผู้ชายกำลังเต้นอยู่เราอาศัยจังหวะผู้ชายเผลออ่ะ
แปะแปะแปะซ้ำแปะซ้ำแปะซ้ำและหันมา
แก โอเคยัง
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
แกหน้าฉันลอกยังอ่ะลอกแล้วเหรอ
ลอกแล้วลอกแล้วลอกแล้ว
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะ
อ๋อแกว่าไออย่างนี้เหรอ เออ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 
ทีนี้เขาจะเราโบกหน้า เขาจะเราเราเป็นสวยธรรมชาติไม่มีอะไรทำอะไรอะไรเราได้
โอ้นี่สันดานจริงเลยนะคะเนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราหน้าครบแล้วเหลือปากบางคนเนี่ยเล่นน้ำจะปากซีดปากสั่น
ไม่ได้ไม่ได้
ป่วยไม่ชอบไม่ดีเลยเรามีลิปกันน้ำจ้า
เธอมีหลายอย่างเนาะ
ลิปกันน้ำเนี่ยนะคะจะช่วยให้แบบว่าเวลาแบบน้ำสาดมาเนี่ยเราไม่เป็นอะไร ก็ทาลิปหน่อย
อะไรเดียวนิดนึง
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับสาวๆที่แบบว่าอยากจะแบบว่าโดนน้ำสงกรานต์แล้วก็ยังสวยอยู่รับรองว่าไม่มีน้ำที่ไหนทำอะไรเราได้
เอออันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
คืออันนี้พร้อมลุยพร้อมอะไรแล้ว
พร้อมลุย
ฉันว่าไม่เชื่อหรอกฉันต้องทดสอบอ่ะ
เนี่ยหน้าฉัน
ทดสอบไงล่ะว่ามันโอเคไหม ยังอยู่อยู่ไหมโอ้ยยังอยู่อ่ะลองดูสักสามรอบสองรอบสองดีไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเอาสักสามรอบสองรอบสองดีไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเอาสักสามรอบสองรอบสองดีไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
อยู่แต่พอแล้ว
น่าฉ่ำอ่ะน่าฉ่ำอ่ะ
และนี่แหละค่ะ
ให้ฉันเรียกแพทย์ไหม
เมื่อกี้ฉันโดนจับกดน้ำฉันหิวน้ำฉันขอกินน้ำหน่อยแป๊บหนึ่งได้ปะ
ได้เอาน้ำให้หน่อย
ขอน้ำหน่อยค่ะทีมงานขอบคุณนะคะ
เฮ้ยทำไมน้ำโลกอ่ะเอาหกทำไมกินดีๆกินดีๆเอ้าทำไมน้ำไม่เข้าปากอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
ลิปกันน้ำ
อ๋อพวกนี้
วันนี้กูกินน้ำไม่ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงสงกรานต์นั่นก็คือเรื่องของเสียงเพลงนั่นเองยัง เสียงเพลงนั้นเพลงที่โอ๊ยยังเพลงที่ติดอันดับ top chart แน่ๆในปีนี้นั่นก็คือเพลงนี้เลย
อ้าวทีนี้นะคะเมื่อเรามีเพลงที่ดีแล้วเราตุ๊ดเหล่ากระเทยเหล่าผู้ชายที่หาเมียทั้งหลายต้องเต้นค่ะต้องเต้นอ่ะตั้งท่าไว้ตั้งท่าไว้จิกผู้ชายใช่ไหมจิกขึ้นมาจิกขึ้นมาผู้ชายจะเบื่อแล้วกับการเต้นแรงเราลองเต้นเบาที่สุดดู โยกโยกเล็กขึ้นเล็กอีกเล็กได้อีกเล็กได้อีกพอผู้ชายมองผู้หญิงมองแล้วนั้นก็แรงขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้น เบาดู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 มองแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ แรง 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 จิกกับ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 จิกโอ้ย
ถ้าจะติดผู้ชายอย่างเงี้ยกูยอมนก
นี่แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเธอก็คือการเล่นน้ำเนี่ยของกระเทยที่มีนมหรือเพื่อนตุ๊ดแต่งสาวนี่ใช่ไหมล่ะเวลาที่เขาไปเล่นน้ำเนี่ยการสาดน้ำมันจะหมักอยู่ตรงนี้ เราก็ควรที่จะเลือกบาร์เลือกเสื้อในเนี่ยให้มีความร่วนซุยให้มีความแบบไม่เก็บน้ำไม่อุ้มน้ำอ่ะนึกออกไหม
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ว่าโดนสาดมาสาดมาปุ๊บก็ต้องทำไมอุ้มน้ำไปอีกกูก็ว่าทำอะไรโยกไป โดนสาดโดนสาดไปไงคะ มันอุ้มน้ำค่ะ
ต้องมานั่งบิด
นางถอดเสื้อในแล้วก็บีบพอบิดแห้งปุ๊บหันซ้ายหันขวามาใส่ใหม่ คือ
เสียบุคลิก
เสียมันจะเสียบุคลิกนะก็เลยจะเตือนก่อนการเล่นสงกรานต์ใกล้ๆนี้นะว่าให้เลือกบราที่ดีตุ๊ดทั้งหลายหรือกระเทยทั้งหลายนะคะการเต้นการเบียดเสียดของคนนะคะในวันที่น้ำเปียกนั้นน่ะคุณก็ต้องเลือก เขาเรียกว่าอะไรนะ
แท็บ
เลือกต้องแตบให้ดีต้องเลือกสกอตเทปที่มีความกันน้ำสูง
เธอแท็บมาเธอแท็บมา
จะแทนไม่ดู
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ ฉันลองดูนะลองดูนะ
ทำอะไรวะเฮ้ยเนี่ย
ฉันแท็บเป็นไงฉันแท็บแล้วไหนฉันมีเพื่อนชายมาบ้านใครฉันก็ มีอวัยวะเพศชายพออยู่กับเพื่อนผู้หญิงฉันก็ ฉันตาม ฉันตามฉันตาม
ยอมใจมึงว่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะนั่นก็คืออุปกรณ์
และการเตรียมอุปกรณ์ในการเล่นน้ำสงกรานต์ก็คือปืนฉีดน้ำ แต่ถ้าใครงบน้อยเรามีนี่ค่ะขัน เอาไว้ใช้เล่นน้ำกันให้เพลิดเพลินเริงใจในวันสงกรานต์นี้
เฮ้ยเฮ้ย ของกู ของกูนะ เอามาได้ไง
มึงขโมยขอทานมาเหรอ
ของมึงมึงก็เอาไปดิ
มึงขอ
ก็ฉันหาไม่ได้ ช่วงปะแป้งในวันสงกรานต์อย่างไรให้น่ารักและนี่คือแบบที่หนึ่งค่ะ
ขอปะแป้งหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยแก ดีอ่ะ
แบบนี้ธรรมดาแต่ก็สร้างความประทับใจทั้งสองฝ่าย แล้วเราลองมาดูแบบที่สองกันนะคะ
เฮ้ยพี่ขอปะแป้งหน่อยดิ ไปเลยไปเลยไปเลย สะใจเว้ยสะใจเว้ย เฮีย เฮ้ยของมึง
วันนี้
ยังไงก็ตามนะคะสำหรับสงกรานต์นี้เนาะก็เล่นน้ำกันอย่างมี
ใช่
limit อย่าลืมรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ด้วย
สำคัญนะ
แล้วก็เมาไม่ขับด้วยนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นในวันสงกรานต์เยอะมากจริงๆ
ใช่ยังไงก็ต้องรักษาดูแลมีสติกันด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเล่นกันแบบเลยเถิดเกินไปนะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้พวกเราคบตุ๊ดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ระวังขับรถดีๆด้วยนะคะ เฮ้ย อีกแล้ว
เหี้ย
ไปแล้ว